บาท20 บาท
เอา
<laughs> หลายเล่น
นายจะมาเก็บตังค์นี้ทำไม
ค่ะเราไปกัน
เออ
เริ่มเลยนะ
พร้อมไปทุกคน
อ่ะน้องนายเป็นไงบ้างห่างหายจากหน้า backdrop ไปนานมาก
ได้ไหม
ใช่
ไม่
คือนี่จริงๆผมไปอยู่ออสเตรเลียกับไปจีนก็รวมแล้วก็น่าจะครึ่งเดือนครับผมก็
หลังจากจบละครเวที
ใช่แล้ว
ไปทะเลแล้วก็ไปเมืองนอกเลย
ใช่คือจริงๆมันมีเป้าหมายหนึ่งคือผมอยากวิ่งมาราธอนมาทั้งชีวิตมัน 42 กิโลอย่างเงี้ยเพราะเราชอบแล้วก็เราลงสมัครที่เป็นแบบ major แรกในโลกคือในโลกมันจะมี7สนามที่เป็น major ระดับโลกแล้วเราก็เพิ่ง เป็น challenge ตัวเองทำสำเร็จอะไรครับผมแล้วก็ช่วงที่ผ่านมามันก็อาศัยการแบบฝึกซ้อมผมก็ใช้ชีวิตเหมือนนักกีฬาเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปแข่งขันที่ซิดนีย์
ก็คือ routine กลายเป็นนักกีฬาเต็มตัวไปแล้ว
ใช่ มันเป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่าเอาจริงๆ routine เนี้ยมันมาตั้งแต่ช่วงเล่นละครเวทีแล้ว แล้วก็เราทำหุ่นของเราแล้วมันเป็นเหมือนแบบ ควบคู่กันไปเลยครับ เราทำหุ่นของแดงไวเล่หุ่นของนาย แล้วก็โปรเจกต์วิ่งของมาราธอนที่เราอยากวิ่งเนี่ยมันก็อยู่ในนี้ด้วย
อย่างโปรเจกต์มาราธอนมันเกิดหลังจากที่เป็นแดงไมเล่เสร็จแล้วหรือว่า
มาพร้อมกัน
ก่อนครับ ใช่ เพราะ ว่า รายการพวกนี้มันต้องจองล่วงหน้าแบบเป็นปีอะครับกว่าจะได้ไปอย่างเงี้ยก็ไปแล้วก็แบบชื่นชอบแล้ว มันสะใจอะเวลามันทำได้อย่างเงี้ยมันสะใจมากๆเลยก็แบบเอาชนะตัวเอง
ตั้งเป้าแค่ไหนกับการวิ่งมาราธอนก่อนที่จะไปลงสนามวันนั้น
คือจริงๆผมลงรายการในไทยแบบ 21 โลเป็นเรื่องสนุกอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันเป็น major โลกอะตอนเนี้ย ติดใจแล้วก็อยากเก็บให้เขาเรียกว่าเหรียญพอนเดอร์ลิงคือเก็บแบบทุกสนามในโลกให้ได้7 สนาม
ที่โตเกียวที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ที่โตเกียวที่นักแสดงหลายๆคน แล้วก็เดี๋ยวมีพี่แอนที่ไปวิ่งชิคาโกอันนั้นก็เป็นหนึ่งสนามที่นักวิ่งระดับโลกเขาแบบไปกันก็อยากเก็บ
ที่จริงมันต้องพึดแค่ไหนเพราะว่าบางคนรู้สึกว่าแพ้ใจตัวเองแพ้เสียงในหัวไม่กล้าเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
คือจริงๆมันคือวินัยล้วนๆเลยครับวินัยในช่วงการเตรียมตัวซ้อมอะไรเงี้ยถ้าเราเตรียมตัวซ้อมไปถึงมันก็ลดอาการบาดเจ็บ แล้วก็ ไปวิ่งมันคือสนุกกับวิวกับประเทศของเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงนะ3 กิโลหลังเนี่ยคือเจ็บร่างกายไม่ไหวแล้วอะแต่ต้องฮึดสู้อะแบบเราซ้อมมาทั้งกี่เดือนอะเพื่องานเนี้ยอย่างเงี้ยฮะ
ก็ จากกี่กิโลนะที่นายวิ่งไปอ่ะ
42 กิโลครับใช้เวลา
42
ก็คือจาก 21
ไป 4 ชั่วโมง 16 นาที ใช่แต่ว่า ผมเคยไปเจอ quote หนึ่งเป็นสัมภาษณ์ของนักกีฬาที่เขาบอกว่ามาราธอน 42 เนี่ยแบ่งเป็น 30 กิโลวิ่งด้วยร่างกาย 10 กิโลวิ่งด้วยสมอง แล้วก็อีก 2 กิโลเนี่ยคือหัวใจล้วนๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
คือเราก็แบ่งตอนเราวิ่งก็คือแบ่งสัดส่วนในหัวไปเลยตอนนั้น
ใช่คือมันไม่ได้แค่วิ่งอย่างเดียว เราต้องคำนวณการกินเจล การเติมของในร่างกาย การเปลี่ยนน้ำหนักถ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แค่วิ่งอย่างเดียวครับ มันคือเรามีการซ้อมกันมาอย่างเงี้ยครับผมใช่
ไม่งั้นพี่ถามว่าท่อนล่างมันเป็นยังไงบ้าง
ท่อนล่างนะ
ขาเธอหมายถึง ช่วงขามันเป็นยังไงบ้างหมายถึง
ขาเขินน้อง
ไปถึง
มันระบมไหมมันแบบ
ขาล้าไหม
กล้ามเนื้อเป็นยังไงอะไรยังไงไง
ขาล้าไหม
มันก็ขึ้นเป็นลำอยู่ตรงเนี้ยช่วงขา
ขึ้นไป
ด้านขวาเนี่ยมันแบบ
อ๋อ
ขึ้นไป
อ๋อ
มีตะคริวกิน
ลำอยู่ ทำมือดีๆ
เออ
มันมีตะคริวกินจริงๆ
อ่าลำไม่ใช่เหมือนพี่โดมใช่ไหมไม่ได้ลำอย่างนั้น
ใช่ใช่ อะไรนะ
ไม่ได้ลำเหมือนพี่โดมนะ
มันคนละ
อ๋ออ๋อ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงๆมันมีไหมเส้นเอ็นเส้นเลือดเลยไหมกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย
มีก็เก่งขึ้นเลยเหมือนกันเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติก็ต้องยืดต้องวอร์มใช่แล้วก็ นั่นแหละไม่รู้ตอบยังไงเลยเขิน
พอมันทำเข้าเส้นชัยแล้วมันบอกกับตัวเองไงบ้างว่า challenge นี้เรา
สำเร็จแล้วหรือว่า
สำเร็จแล้ว
มันสะใจอ่ะคือ เราเคยอ่านว่านักวิ่ง 42 กิโลเนี่ยมันคือจำนวนประชากร 1% ของโลกอ่ะ
เออ
แล้วเราได้เป็น 1% นั้นน่ะ
เออ
และได้เป็นแล้วอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ มันก็บ่งบอกนะหลายคนที่ผมลงคลิปลงโซเชียลไปผมอยากให้กำลังใจทุกคนที่กำลังวิ่งอยู่อ่ะไม่ว่าจะวิ่งออกกำลังวิ่งระยะสั้นระยะไกลหรือว่าวิ่งวิ่งแบบเป็นเทรนด์หรืออะไรก็แล้วแต่คืออย่าหยุดอย่าท้ออย่างเงี้ยเพราะว่าวันที่เราเข้าเส้นชัยอ่ะผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างที่เราแบบ มันสะใจอ่ะมันสะใจมากเลยคนถามผมเรื่องความรู้สึกอ่ะผมจะบอกว่าลองไปวิ่งเข้าเส้นชัยดูเราจะรู้ว่ามันรู้สึกยังไงใช่ใช่
แต่ว่าผลพวงจากการวิ่งก็คือร่างสวยงาม
ร่างทอง
ใช่
สว่างวาบออกมา
ใช่เดี๋ยวรอดูปลายเดือนนี้นะ
มีโอ้มันมีอะไร
ทำไมอ่ะ
มันจะสว่างขนาดไหน
มันมีอะไร
ทำไมถึงต้องรอปลายเดือนนะคะ
รอดูรอดู อะไรนะ
ทำไมถึงต้องรอปลายเดือนนะคะ
เป็นโปรเจกต์ปลายเดือน
อ๋อเป็นโปรเจกต์ปลายเดือน
อ๋อเพราะว่าจากโปรเจกต์ทะเลเที่ยวกับเพื่อนก็คือสว่างวาบกันทั้งแก๊งเลย
ใช่ใช่
ทำไมเช้าเช้าต้องนัดจะไปออกกำลังกายอ่ะ
อะไรนะ
เช้าเช้ามันนัดไปออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องนัดกันไปตื่นกันเป็นก๊วนทำกันเป็นทีมงานกลุ่มงานกลุ่ม
ใครใครใครไอ้นี่สุดดื้อสุดที่แบบว่า
ดื้อสุดเหรอ
ไม่เที่ยวนัดหรอ
ก็ดื้อทุกคนแต่ว่า <laughs> เราต้องผมก็ดื้อเราก็ต้อง
เอา
motivate กันแบบเฮ้ยเรานัดกันแล้วไม่ได้ไม่ได้สลับกันตื่นอะไรเงี้ยสลับกันชวน
เออ เอามันไม่มีแก๊งแบบหัวโจกอย่างนี้เหรอ
ไม่มีหัวโจกทุกคนห้าใบเล่เนี่ย
โอ้โห
<laughs> นั่นแหละครับผม
เพราะว่าเห็นไปทริปทะเลคุยกับไอซ์มาไอซ์บอกว่าทริปนี้คือตั้งใจไม่ได้ไปเที่ยวทะเลตั้งใจจะไปโชว์
เออไปโชว์ของอย่างเดียวเลย
ใช่ตั้งใจไปโชว์ทุกคนอยากโชว์เห็นน้องบูมไหม
อ่า อ่าใช่
เออ
เห็นไดมอนด์ไหม
เออ
เห็นเทศไหม
เห็น
เห็นไอซ์ไหม
เห็น
เห็นผมไหม
พี่มาดูตอนนี้แหละพี่อยากเห็นด้วยตาเนื้อ
ไม่เดี๋ยวนะ
เออทำไม
รอดูปลายเดือนนี้
อ๋อ
แสดงว่าทริปทะเลนี่คือตั้งใจเพื่อที่จะไป โชว์ร่างทองหลังจาก
ไม่คือเราไปพักผ่อนแล้วเราก็คือตอนละครเวทีอ่ะคือเนื่องจากเราอยากให้มันอยู่ใน character มากๆทั้ง5คนเลยก็แบบร่วมใจกันแทนที่เขานัดบ่ายสองเราจะไปถึงเราก็ไปถึงแบบ11 โมงกินอาหารเข้ายิมกันอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นเหมือนแบบ เป็น reward ของพวกเราอ่ะที่ไปพักผ่อนกัน
แข่งกับ
เพราะว่า
แข่ง
ร่างนั้นอะที่เห็นในละครเวทีแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เห็นเลย
เขาอยากดูตรงนี้
มัน
คือยังไงหรอ
มันจะมากขึ้นหรือมันจะยังไง
เออ ปลายเดือน
ปลายเดือนเนี้ย
มันมีอะไร spoil ไหมพี่อยากรู้
กราฟมันจะขึ้นยังไงฮะกราฟมันจะขึ้นไหม
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวนะเลเวล ตอนที่เป็นละครเวทีกับที่จะได้เห็นปลายเดือนเนี้ย
เออ
อันไหน
มัน
อันไหนดีกว่ากัน
ว้าวมันใหญ่
เพราะว่าตอนละครเวทีก็ว้าวแล้วนะ
เออ
โอ้
มันจะต้องมีข้อแตกต่างนะ นี่จินตนาการแล้วนะเนี่ย
อ่ะคือละครเวทีคนก็ซื้อตั๋วเข้าไปดูในโรง
อ่าแล้วอันนี้อ่ะ
อาจจะ
แต่เนี้ยเดี๋ยวผมจะให้เห็นสู่สายตาประชาชนแล้วกัน
อ่า
อันนี้
ไม่ไงนี่คือคนที่ดูละครเวทีไง
อันนี้โชว์วันไหน โชว์วันหวยออก
เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละรอดูรอดูรอดู
โชว์วันหวยออกหรือว่ายังไง
ไม่มีไม่มีไม่มี
หนึ่งตุลา1 ตุลา
ไม่มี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 
ซื้อหวยไม่ถูก
ไม่แหละมันเป็นความภาคภูมิใจของผมที่เป็น เราเป็นเด็กชอบกินเราเป็นเด็กอ้วนมาก่อนแล้วเราแค่ลองมีวินัยกับตัวเองครั้งหนึ่งในชีวิตใส่มันให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยมันก็เป็นความภาคภูมิใจ
เป็นไงบ้างพอหลังจากจบละครเวทีเราได้ไปใช้ชีวิต เป็นคนธรรมดาจริงๆรู้สึกไง
ดี แต่ก็ต้องกลับมาทำงานแล้ว
มันหลายเดือนมากเลยนะไปใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาเป็นยังไงบ้าง
2เดือนเอง 2 เดือนเอง
จริงเหรอ
2 เดือนเองแต่ว่า ใช่แต่ว่าอ่ะเราก็มี goal ของเราเรื่องมาราธอนเรื่อง ล่าสุดมาจากออสเตรเลียก็คือบินไปที่จีนต่อเลยก็ไปเป็นงานแข่งรถมิชลินเนี่ยแหละแล้วก็มีผมมีพี่มาริโอมีพี่ชายชาตยโดมีฟิลิปแล้วก็ไอซ์พาริส
ไปก่อนนี่
แล้วก็ใช่แล้วก็ ดีใจมากเพราะว่าเราได้แชมป์กันมาก็แบบภูมิใจกันมากเลยของไปกับทางทีมมิชลิน นั่นแหละก็เดี๋ยวกลับมาก็โปรเจกต์ต่อไปก็
อันนี้ก็คือ
เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆทั้งเรื่องสภาพจิตใจเรื่อง discipline หุ่นแล้วก็ เรื่องบทบาท ใช่
อันนี้มันเป็นงานแสดงหรือเป็นงาน
การแสดงครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยแหละวันจันทร์นี้ก็เริ่มเวิร์กช็อปกันแล้ว
อุ้ย มาเปิดเลยไหม
อ๋อยังไม่ได้เปิดผมโดนแบนหัวเลย
<laughs>
เดี๋ยวรอดูครับเป็นแต่เป็นเกี่ยวกับการแสดง
จะเป็นฝั่งอโศกหรือเปล่าคะ อุ้ยเข้าเรื่องเลย
อะไรนะ
เป็นฝั่งอโศกหรือเปล่าคะ
บ้านผมอยู่เลียบด่วนไม่ใกล้ที่ไหนเลย
ไม่ใกล้เลยเหรอ
บ้านผมไม่ใกล้ไม่ใกล้ใคร
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใกล้ไม่ใกล้แกรมมี่เลยเหรอคะ
ใช่
คืออะไร
เดี๋ยวผมรอบอกทีเดียว
เพราะหลายคนรู้ว่าเอ๊ะจะเห็นนายอยู่ฝั่งอโศกไหมน่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เห็นได้ทุกที่สวนเบญเนี่ยจะเห็นได้วันอาทิตย์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปวิ่งที่สวนเบญ ใช่ สวนเบญเห็นบ่อยสุดไปเจอที่นั่นได้ นั่นแหละครับผม
อ่ะรอนะ
ได้เลยได้เลยได้เลยขอบคุณมากเลยครับ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 